สวัสดีครับผมยังไง1 กุมภาพันธ์ครับเลือกนายกอบจคนใหม่ขอเบอร์หนึ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ เราได้มาแล้วเราได้รับความกรุณาแล้วนะครับ3 สสนะครับ เราขอนายกอบจด้วยนะครับปักธงส้มด้วยกัน1 กุมภาพันธ์เลิกงามยามดีนะครับขอนายกอบจคนใหม่นะครับจากพรรคประชาชนนะฮะพรรคก้าวไกลเดิมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวิโรจน์นะครับจากพรรคประชาชนนะครับวันนี้นะครับ
คนไทยตีกันได้ค่ะอย่าเพิ่งใจเย็นนะคะ เราเล่นค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ1 กุมภาพันธ์ขอนายกคนใหม่นะครับ ได้ความกรุณาเลือก3 สสแล้วก็ขอนายกอบจพี่มานะเราด้วยนะครับ สวัสดีนะครับนี่นะไฟ ยังสีส้มเลยนะ กระจกยังสีส้มเลยนะ
ตอนนี้เราอยู่ตลาดป้าปุ๊ยนะคะแหลมสิงห์ค่ะจันทบุรีนะคะแหลมสิงห์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมวิโรจน์นะครับจากพรรคประชาชนนะครับมาพร้อมกับสสและนี่นายกของพวกเรานะครับ1
ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะคะ
กุมภาพันธ์ขอนายกสีส้มนะครับพรรคประชาชนนะครับ สวัสดีครับ เราได้รับความกรุณานะครับจากชาวจันทบุรีนะครับในการเลือกนายกในการเลือกสสนะครับและเราได้ยกจังหวัดนะครับเราได้สีส้มนะครับปักธงสีส้มเรียบร้อยนะครับ3 สสนะครับขอทำงานอย่างไร้รอยต่อกับนายกคนใหม่ที่ชื่อมานะชนะสิทธิ์นะครับ1
เลือกค่ะเลือกเหมือนกันค่ะ
กุมภาพันธ์ขอนายกคนใหม่นะครับ นายกมานะนะครับสวัสดีครับผมวิโรจน์นะครับขอนายกคนใหม่นะครับ1 กุมภาพันธ์นะครับการนายกมานะชนะสิทธิ์เบอร์หนึ่งนะครับสวัสดีครับ1 กุมภาพันธ์จะเลือกนายกคนใหม่นะครับ ขอได้เลยครับ ขอเบอร์หนึ่งด้วยครับ ขอบพระคุณนะฮะสวัสดีฮะ ขอบคุณที่เราที่ยังรักกันเสมอนะครับขอนายกคนใหม่นะครับ1 กุมภาพันธ์นะครับ นายกมานะชนะสิทธิ์นะครับกับนโยบายนะครับสำหรับแหลมสิงห์ก็คือนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับช่วยระบบขนส่งสาธารณะนะครับ ถ้าเชื่อมเมืองนะครับกับจุดท่องเที่ยวต่างๆได้นะครับเศรษฐกิจการท่องเที่ยวก็จะกระจายตัวถึงชาวจันทบุรีและก็ชาวปากน้ำแหลมสิงห์ทุกท่านด้วยนะครับ ยังไง1 กุมภาพันธ์นะครับกาเบอร์หนึ่งนะครับ เลือกนายกคนใหม่นะครับมานะชนะสิทธิ์นะครับ สวัสดีครับโอ้จำกันได้ โอ้โหขอบคุณครับ โอ้
ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆแบบนี้นะคะขอบคุณค่ะ
จำได้ก็ดีใจแล้วครับนายกคนใหม่นะเบอร์หนึ่งนะครับ ขอเบอร์หนึ่งยกได้นะครับขอบพระคุณมากๆที่ยังรักกันเสมอยังจำกันได้นะครับ สวัสดีครับผมวิโรจน์นะครับวันนี้ผมมาเยี่ยมชาวตลาดป้าปุ๊ยนะครับสวัสดีครับ1 กุมภาพันธ์นะครับขอเบอร์หนึ่งนะครับเป็นเลือกนายกมานะคนใหม่นะครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีร้านสับปะรดด้วยนะครับ นะขอเบอร์หนึ่งนะครับ นะสสเราได้แล้วนะครับ นี่ฮะโอ้ผ้ากันเปื้อนสีส้มนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีร้านกินยำแซ่บด้วยนะครับ นะยังไง3 สสเราได้แล้วนะครับขอหนึ่งนายกอบจที่ชื่อมานะชนะสิทธิ์หมายเลขหนึ่งนะครับ ในวันที่1 กุมภาพันธ์นะครับกาเบอร์หนึ่งนะครับเลือกนายกคนใหม่นะครับที่ชื่อมานะชนะสิทธิ์นะครับกับนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยการทำรถสาธารณะเชื่อมเมืองนะครับ เมืองกับจุดท่องเที่ยวต่างๆนะครับพอนักท่องเที่ยวนะครับมาที่แหลมสิงห์ได้สะดวกขึ้นนะครับการกระจายรายได้จากการท่องเที่ยวก็จะดีขึ้นนะครับไม่ยังได้รับ นโยบายในการพัฒนาแหล่งน้ำเพิ่มเติมและชาวสวนด้วยนะครับ
กล้องสั่นนิดนึงนะคะโทษค่ะ
นะสวัสดีครับในวันที่1 กุมภาพันธ์นะครับเลือกนายกอบจคนใหม่นะครับ
ขอบคุณสำหรับกำลังใจค่ะ
ขอคะแนนให้กับนายกมานะชนะสิทธิ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมวิโรจน์นะครับขอคะแนนให้เบอร์หนึ่งนะครับนายกมานะชนะสิทธิ์นะครับหลานหวานหวานนะครับ ขอบพระคุณมากขอนายกด้วยนะครับ ขอเบอร์หนึ่งด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากที่ยังรักกันเสมอนะครับเราปักธงส้มนะครับด้วยการเลือก3 สสมาแล้วนะครับขอหนึ่งนายกอบจที่ชื่อมานะชนะสิทธิ์นะครับเบอร์หนึ่งของพวกเรานะครับสวัสดีครับท่านป้าแจงนะครับขอนายกผมหน่อยนะเบอร์หนึ่งนะครับ
นี่สสเล็กนะคะ
สวัสดีครับจำกันได้นะครับปักธงส้มกันนะครับ ขอพี่หน่อยมานะนะครับเป็นนายกคนใหม่
ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆแบบนี้นะคะเป็นคอมเมนต์ที่ดีมากเลยค่ะ
จะได้ทำงานกับ3 สส เราได้สส3คนนะครับขอ3 สสกับ1นายกอบจพัฒนาไร้รอยต่อทันทีนะครับ อะไรที่ติดขัดก็ให้สสเราไปประสานครับ
ตอนนี้อยู่ตลาดป้าปุ้ยค่ะแหลมสิงห์ค่ะ
แต่ใดที่อยู่ในอำนาจท้องถิ่นอบจลุยเลยนะครับ1 กุมภาพันธ์นะครับขอคะแนนให้นายกหมายเลขหนึ่งของพรรคประชาชนด้วยนะครับ ผมวิโรจน์นะครับวันนี้มาเยี่ยมเยียนนะครับชาวตลาดป้าปุ้ยนะครับแล้วก็ขอคะแนนจากชาวปากน้ำแหลมสิงห์ให้กับนายกมานะนะครับของพวกเรานะครับหมายเลขหนึ่งเราจะเปลี่ยนนายกคนใหม่กันนะครับ
สวัสดีค่ะ1 กุมภาพันธ์นี้เชิญชวนไปเลือกตั้งนายกอบจ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมวิโรจน์นะครับแล้ววันนี้ขอคะแนนให้กับนายกคนใหม่นะครับมานะชนะสิทธิ์เบอร์หนึ่งนะครับ1 กุมภาพันธ์นะครับ รับไปก่อนคอยปลุกคุณพ่อมากาครับ สวัสดีทุกท่านนะครับจำกันได้นะครับพรรคประชาชนนะครับ
ใช่ ตลาดป้าปุ้ยค่ะแหลมสิงห์ค่ะ
ผมวิโรจน์นะครับอดีตพรรคก้าวไกลนะครับ
ป้าปุ้ยป้าปุ้ยแหละ
โอ้สวัสดีครับ ยังไงขอนายกคนใหม่1
ป้าปุ้ยค่ะ
กุมภาพันธ์นะครับพี่หน่อยนะครับมานะ โอ้
มีสสเล็กค่ะ
ผ มอยู่จันทบุรีข้ามปีนะครับผมอยู่ตั้งแต่พฤศจิกา เขาดาวส่งมานะเป็นนายกคนใหม่ สวัสดีขอบคุณมากนะครับที่จำกันได้นะครับ
ตามกันมาได้นะคะตลาดป้าปุ๊ยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ1 กุมภาแล้วขอนายกคนใหม่นะครับ นี่นะผมดู QR code ทุกร้านนะครับนี่นะร้านเป็นเจ้าของเป็นผู้ชายนะครับแต่ QR code ชื่อเป็นผู้หญิงนะฮะแสดงว่ารักภรรยากันทุกคนนะฮะใช่ไหมฮะหลายคนยิ้มนะ QR code ทำไมเจ้าของร้านเป็นผู้ชายทำไม เลขที่บัญชีเป็นผู้หญิงนะโอ้โหโอนเข้าบัญชีภรรยา แน่นะทุกบาททุกสตางค์นะฮะ สวัสดีครับ ขอเชิญเลยครับเชิญตรงกลางเลยครับ ขอเบอร์หนึ่งนะ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะที่ยังจำกันได้และรักกันเสมอนะครับขอบพระคุณนะครับ ขอเชิญเลยครับเชิญตรงกลางเลยครับ
พี่ถ่ายเลยค่ะพี่ถ่ายเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับที่รักกันเสมอนะครับขอพวกเราปักธงส้มนะครับนายกคนใหม่นะครับเบอร์หนึ่งนะครับมานะชนะสิทธิ์นะครับ1
สวัสดีค่ะ
กุมภานะครับให้โอกาสพวกเรานะ3 สสนะครับรอที่จะทำงานกับนายกคนใหม่หมายเลขหนึ่งมานะชนะสิทธิ์แล้วนะครับ
อันนี้บรรยากาศตลาดนะคะ ตลาดป้าปุ๊ยค่ะแหลมสิงห์ค่ะ
นะขอบพระคุณมากนะครับ นี่ขอดูหน้าเลยหัวเราะ นี่นะนายกคนใหม่นะ โอเคขอบพระคุณนะครับคุณอานะครับนะฮะนี่หน้านายกคนใหม่นะครับขอบพระคุณนะครับ สวัสดีนะครับปักธงส้มให้เราแล้วนะครับกับ3 สสนะครับ
ขอถ่ายรูปได้นะคะ
เอาเชิญเลยครับ
เดี๋ยวหนูถ่ายให้มา
ตรงกลางเลยครับเชิญตรงกลางเลยครับ เชิญตรงกลางเลยครับขอเบอร์หนึ่งหน่อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ1 กุมภาพันธ์เบอร์หนึ่ง ผอมลง16 โลครับโอ้แต่เสียงก็จำได้ขอขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณที่จำกันได้นะครับผมวิโรจน์นะครับ ได้เวลานะครับ3 สสจากพรรคส้มนะครับพรรคประชาชนนะครับ นะรอทำงานกับนายกคนใหม่เบอร์หนึ่งนะครับมานะชนะสิทธิ์นะครับ
คอมเมนต์แจ่มจ่างใจเย็นๆนะคะ
นี่นะฮะ ผมก็ช่างสังเกตนะครับ QR code นะครับเจ้าของร้านเนี่ยเป็นผู้ชายนะครับแต่ QR code เลขที่บัญชีเป็นผู้หญิงนะครับแสดงว่าโอนให้ภรรยาทุกบาททุกสตางค์ สวัสดีนะครับขอเบอร์หนึ่งนะครับนายกคนใหม่นายกอบจคนใหม่นะครับจากพรรคประชาชนนะครับ ผมวิโรจน์นะครับวันนี้นะครับมาขอบคุณด้วยนะครับที่ปักธงส้มนะครับเลือกสสยกจังหวัดให้กับพรรคประชาชนนะครับ
วันนี้นำทีมโดยสสวิโรจน์สสเล็กเขต 3 ค่ะแล้วก็ผู้สมัครนายกอบจของเรานะคะมานะชนะสิทธิ์ค่ะ
แต่ 3 สสนะครับถ้าทำงานกับนายกอบจคนใหม่ที่ชื่อมานะเบอร์หนึ่งนะครับ ก็จะทำงานไร้รอยต่อทันทีนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่ตลาด ป้าปุยแหลมสิงห์นะคะ
ขอโอกาสด้วยนะครับ 1 กุมภาพันธ์นะครับการเบอร์หนึ่งนะครับเลือกนายกมานะชนะสิทธิ์นะครับ
ใครจะตามมาตามมาได้เลยค่ะ
เป็นนายกอบจคนใหม่ของจันทบุรีนะครับคุณอาครับ
จันทบุรีนะคะจันทบุรีค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับร้านส้มตำเจ๊ฉุมยงนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมวิโรจน์นะครับวันนี้นะครับจากพรรคประชาชนนะครับเราปักธงส้มด้วย3 สสแล้วนะครับ และขอหนึ่งนายกอบจนะครับจะได้พัฒนาจันทบุรีอย่างไร้รอยต่อทันทีนะครับ
ขอบคุณสำหรับ
ผมมาพร้อมกับหมายเลขหนึ่งนะครับมานะชนะสิทธิ์นะครับ
100 คนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณค่ะ
นายกอบจคนใหม่นะครับของพรรคประชาชนนะครับ1 กุมภาพันธ์เบอร์หนึ่งนะครับให้โอกาสเราบริหารเงิน700 กว่าล้านของจันทบุรีให้เราทำระบบรถสาธารณะเชื่อมเมืองนะครับ กับอำเภอแหลมสิงห์จุดท่องเที่ยวนะครับร้านพิมพ์ยำนะครับตำแซ่บนะครับ ขอนายกคนใหม่นายกเบอร์หนึ่งนายกมานะชนะสิทธิ์นะครับ ขอคะแนนให้กับพี่หน่อยนะครับนายกมานะชนะสิทธิ์ด้วยนะครับร้านดอกไม้นะครับร้านไก่เขย่านะครับสวัสดีนะครับขอเบอร์หนึ่งด้วยนะครับ1 กุมภาพันธ์เบอร์หนึ่งนะครับให้ 3 สสนะครับทำงานอย่างไร้รอยต่อนะครับกับนายกอบจคนใหม่ที่ชื่อมานะชนะสิทธิ์เบอร์หนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาทำระบบรถสาธารณะ
อาจจะไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์ครบเท่าไหร่นะคะพอดีต้องมองทางนิดนึงค่ะ
เชื่อมอำเภอเมืองกับจุดท่องเที่ยวอย่างอำเภอแหลมสิงห์แล้วนะครับ
ขอโทษนะคะ
รายได้จากการท่องเที่ยวจะได้กระจายมายังนะอำเภอต่างๆที่เป็นจุดท่องเที่ยวนะครับการกระจายรายได้จะได้สร้างรายได้ที่ดีนะครับให้กับชาวจันทบุรีอย่างเท่าเทียมกันนะครับ ขอเบอร์หนึ่งนะครับนายกมานะชนะสิทธิ์นะครับผู้สมัครนายกอบจจากพรรคประชาชนผมวิโรจน์นะครับวันนี้มาขอคะแนนนะครับ ให้เราปักธงส้มกันอีกครั้งนะครับสวัสดีนะครับขอคะแนนให้กับมานะด้วยนะครับสวัสดีครับ มานะชนะสิทธิ์นะครับนายกอบจของพรรคประชาชนนะครับ
ขอบคุณสำหรับความรักที่มอบให้พรรคประชาชนนะคะขอบคุณคะ
อดีตพรรคก้าวไกลนะครั่บขอ3 สสนะครับทำงานอย่างไร้รอยต่อนะครับกับนายกอบจนะครับที่พร้อมทุ่มงบประมาณในการทำระบบรถสาธารณะเชื่อมเมืองกับจุดท่องเที่ยวอย่างอำเภอแหลมสิงห์นะครับทำระบบน้ำนะครับทำระบบน้ำนะครับสร้างแหล่งน้ำเพิ่มเติมสำหรับชาวสวนจันทบุรีนะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมวิโรจน์นะครับร่วมกันปักธงส้มเลือกนายกอบจหมายเลขหนึ่งจำกันได้นะครับ จำกันได้อยู่แล้วนะครับนี่ นะครับขอบพระคุณนะครับ ขอเบอร์หนึ่งทั้งบ้านนะครับ สวัสดีครับผมวิโรจน์นะครับจากพรรคประชาชนนะครับ
ร่วง
วันนี้มาพร้อมกับผู้สมัครนายกอบจคนใหม่นะครับพร้อมนโยบายนะครับระบบขนส่งสาธารณะเชื่อมเมืองกับจุดท่องเที่ยวเพื่อกระจายรายได้จากการท่องเที่ยวสู่ชาวจันทบุรีทุกคนนะครับเบอร์หนึ่งนะครับเลิกงามยามดีในการเลือกนายกอบจคนใหม่นะครับ
ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
จากพรรคประชาชนปักธงส้มนะครับให้3 สสทำงานอย่างไร้รอยต่อกับนายกอบจคนใหม่
ขอบคุณที่ชอบพรรคเราจนเข้ามาดูไลฟ์นี้นะคะขอบคุณค่ะ
ที่ชื่อมานะชนะสิทธิ์เบอร์หนึ่งนะครับ ฝากมานะชนะสิทธิ์นะครับผู้สมัครนายกอบจของพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ1 กุมภานะครับกาเบอร์หนึ่งนะครับพรรคประชาชนนะครับ
จันทบุรีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่จันทบุรีนะคะนายกอบจ
จำกันได้นะครับขอบพระคุณนะครับที่เลือก 3 สสให้กับพวกเรานะครับ
ค่ะ ตอนนี้เลือกนายกอบจนะคะ
ได้เวลาทำงานอย่างไร้รอยต่อกับนายกอบจคนใหม่มานะชนะสิทธิ์เบอร์หนึ่งนะครับ
ขอบคุณสำหรับความรักที่มอบให้กันนะคะ
นะครับกับนโยบายนะครับระบบขนส่งสาธารณะนะครับเชื่อมเมืองกับจุดท่องเที่ยวกระจายรายได้จากการท่องเที่ยวสู่ชาวปากน้ำแหลมสิงห์นะครับ
นี่
สู่ชาวจันทบุรี
อาหารทะเลนะคะ อาหารทะเล
ทุกคนนะครับ สวัสดีครับร้านพิกุลทองนะครับ
ปีใหม่เพื่อนๆมาเที่ยวจันทบุรีกันไหมคะ
ผมวิโรจน์นะครับจากพรรคประชาชนวันนี้มาเยี่ยมนะครับ
ใครเป็น FC พี่วิโรจน์มาเที่ยวด้วยแล้วได้เจอพี่วิโรจน์ด้วยนะคะ
ชาวตลาดป้าปุ้ยนะครับ แล้วก็ขอคะแนนให้กับนายกอบจคนใหม่เบอร์หนึ่งด้วยนะครับ
ตอนนี้คนไทยกำลังตีกันในคอมเมนต์อยู่ค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณนะครับสำหรับ3 สสนะครับปักธงพรรคประชาชนพรรคสีส้มเรียบร้อยนะครับ
จันทบุรีมีของอาหารทะเลสดๆเต็มเลยนะคะทุเรียน
นี่ทุเรียน
ขอคะแนนนะครับ
ทอด
ทอด
ให้กับ
อร่อยมากค่ะเกรด A เลยนะคะ
นายกคนใหม่นะครับนายกมานะนะครับเบอร์หนึ่งนะครับ
ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ
ตอนนี้ช่วงเทศกาล ก็จะ
สวัสดีครับทุกท่าน
คืนนิดนึงนะคะ
ผมวิโรจน์นะครับจากพรรคประชาชนนะครับ
สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะทุกคน
วันนี้นะครับมาเยี่ยมชาวตลาดป้าปุ้ยนะครับ
อ๋อเขาตีกันอยู่ใช่ไหม
แล้วก็มาพร้อมกับพี่หน่อยนะครับมานะชนะสิทธิ์นะครับ
อะไร
เบอร์หนึ่งนะครับนายกคนใหม่ของเรานะครับ
สวยสวยสวย
อุ้ยสวัสดี 136คนค่ะ
สวัสดีนะครับเบอร์หนึ่งนะครับ1 กุมภาพันธ์เบอร์หนึ่งนะครับนายกอบจคนใหม่ของพวกเรานะครับ
ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ1 กุมภาออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะกาเบอร์ 1ค่ะนายกอบจจันทบุรีค่ะขอบคุณค่ะ
1 กุมภาพันธ์นะครับเรื่องงามยามดีนะครับในการเลือกนายกอบจคนใหม่นะครับ กับพี่หน่อยนะครับมานะชนะสิทธิ์นะครับผู้สมัครนายกอบจของพวกเรานะครับ
ใครไม่ได้อยู่จันทบุรีไม่ต้องเสียใจนะคะ
ได้เวลานะครับพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะนะครับ
เพราะว่า จังหวัดอื่นก็เลือกนายกอบจเหมือนกัน
เชื่อมเมืองกับการท่องเที่ยวช่วงเชื่อมเมืองกับจุดท่องเที่ยวนะครับ
ลงไม่ครบ
กระจายรายได้จากการท่องเที่ยวนะครับสู่ชาวจันทบุรีโดยเฉพาะชาวปากน้ำแหลมสิงห์ทุกท่านนะครับ
ใครอยากทราบว่าพรรคของเราส่งนายกอบจจังหวัดไหนบ้างสามารถเข้าไปดูที่แอปฟ้าของ
สวัสดีนะครับร้านลุงเอ๋นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวิโรจน์นะครับ
เพจพรรคประชาชนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จากพรรคประชาชนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับเจนุชครับสวัสดีครับนายกคนใหม่เบอร์หนึ่งนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับมากับสสเล็กด้วยนะครับ ยังไงขอบคุณสำหรับเลือกสสทั้งจังหวัดให้กับเรานะครับขอนายกอบจอีกสักคนหนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับสวัสดีครับ
คนไทยตีกันได้นะคะ อย่าเพิ่งคุยกันค่ะ ขอโทษค่ะล้อเล่นค่ะ
ผมวิโรจน์นะครับนะครับจำกันได้นะครับ เดี๋ยวจะนี้วิโรจน์ถือมีดเดินออกมาครับ
อย่าตีกันนะคะ อย่าตีกันค่ะ
25ครับ ผมมาก่อนครับวิโรจน์พรรคหน้าครับพิธาพรรคหลวงครับ ยังไง
คนไทยด้วยกันอย่าตีกันเลยนะคะ
จัดจ้านกว่านี้ เราจะจัดจ้านกว่านี้ไม่ไหวแล้วนะฮะ
ตีกันเข้าไปค่ะ
ต้องเอาจัดกว่านี้นะต้องเอาหนักกว่านี้ โอ้หนักกว่านี้นะสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับขอเบอร์หนึ่งนะครับ จะจัดกว่านี้ยังไงอ่ะเดี๋ยวดูตอนเย็นแล้วกันนะเดี๋ยวเอาตอนเย็นเดี๋ยวจัดนะ
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวหน่อยนึงก็ทุบโต๊ะนะ
เอาอีกแล้ว วันนี้คุณวิโรจน์เราจะจัดกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันที่1 กุมภาพันธ์ขอนายกคนใหม่นะครับ
ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
จากพรรคประชาชนสีส้มนะครับมานะชนะสิทธิ์นะครับ 1 กุมภาพันธ์เบอร์หนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับโอ้โหดูสาดแซวนะครับบรรยากาศอบอุ่นมากๆนะครับนะทางร้านเจ๊หยองนะครับร้านโจ้ด้วยนะครับนะร้านเจ๊นุชนะครับขอบคุณนะครับที่ยังรักกันเสมอนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับนายกคนใหม่มานะชนะสิทธิ์นะครับ1 กุมภาพันธ์นายกอบจคนใหม่กันนะครับผมวิโรจน์นะครับ มาเชิญชวนเลือกนายกอบจขอปักธงสีส้มนะครับบริหารงบประมาณ700 กว่าล้านนะครับของชาวจันทบุรีให้เราทำระบบรถขนส่งสาธารณะเชื่อมเมืองนะครับกับจุดท่องเที่ยวอย่างอำเภอแหลมสิงห์เนี่ยนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจค่ะ
จะได้กระจายรายได้จากการท่องเที่ยวนะครับสู่ชาวจันทบุรีอย่างเท่าเทียมกันทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะขยันมากปีใหม่ยังไม่ได้หยุดกันเลย
จุดท่องเที่ยวนะครับเราสวยงามมากๆนะครับขาดแค่ระบบขนส่งสาธารณะที่ดึงเอานักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาเที่ยวนะครับในจุดท่องเที่ยวที่งดงามนะครับของจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ยาวๆไปค่ะ
เลิกงามยามดีนะครับ1 กุมภาพันธ์กาเบอร์หนึ่งนะครับเลือกนายกมานะชนะสิทธิ์ปักธงส้มกับพวกเราอีกสักครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณสำหรับ3 สสยกจังหวัดนะครับปักธงส้มไปเรียบร้อยแล้ว
โชว์หมวก ให้กับทาง FC หรือยังว่าเรามีหมวกพรรคใหม่ด้วย
ขอ3 สสทำงานอย่างไร้รอยต่อนะครับกับหมายเลขหนึ่งนายกมานะชนะสิทธิ์นะครับอะไรที่อยู่ในอำนาจอะไรที่อยู่ในงบประมาณของท้องถิ่นนายกมานะชนะสิทธิ์เบอร์หนึ่งจะทำทันที
ขอบคุณ 115 ล้านคนที่เข้ามาดูนะคะ
อะไรที่ติดขัดในเรื่องข้อกฎหมายต้องประสานกับหน่วยราชการ3
สุดยอด
สสก็เร่งประสานทันทีการพัฒนาก็ไร้รอยต่อ
มันแดด มันแดด
โอ้ขอบพระคุณได้เลยครับต้องขอประทานโทษผมเดินเร็วไปนิดนึงระวังรถนะครับพี่ ต้องตรงนี้ครับตรงกลางเลยครับ ขอบพระคุณที่จำกันได้นะครับยังไงขอเบอร์หนึ่งหน่อยนะฮะขอ3 สสกับ1นายกอบจด้วยนะครับ นี่ ก็ต้องยอมรับครับว่าการพัฒนาและการแก้ปัญหานะครับบางทีก็มีข้อติดขัดนะครับ แต่ถ้าเกิด1นายกอบจกับ3 สสนี่ไร้รอยต่อเลย นะครับเพราะว่าอะไรที่อยู่ในอำนาจของนายกอบจ นะเบอร์หนึ่งของเรานะครับนายกมานะชนะสิทธิ์ก็ทำทันทีแต่ถ้าอะไรติดขัดกับหน่วยราชการ มีข้อกฎหมาย3 สสก็ไปคลี่คลายในสภา
ขอบคุณค่ะที่เลือกสีส้มนะคะ
การพัฒนาจันทบุรีก็ไร้รอยต่อ1 กุมภานะครับกาเบอร์หนึ่งนะครับทุกท่านนะครับ เลือกนายกคนใหม่นะครับนายกมานะชนะสิทธิ์ปักธงสีส้มพรรคประชาชนนะครับให้บริหารนายกอบจ งบประมาณ700 กว่าล้านนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับนายกมานะของเราเบอร์หนึ่งนะครับที่เจอกันแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับรอยยิ้มนะครับขอบคุณสำหรับการเลือก3 สสให้กับพวกเรานะครับ ขอเบอร์หนึ่งนะครับนายกมานะชนะสิทธิ์เบอร์หนึ่งนะครับจะได้ทำงานอย่างไร้รอยต่อนะครับในวันที่1 กุมภาพันธ์นะครับ กาเบอร์หนึ่งนะครับเลือกนายกคนใหม่มานะชนะสิทธิ์นะครับ
ว้าว
สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับทุกคนนะครับสวัสดีร้านดอกไม้ด้วยนะครับเมื่อกี้ลูกค้าเยอะนะครับก็เลยไม่ได้ทักทายยังไงขอเบอร์หนึ่งด้วยนะครับ
คนดูเยอะมากขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้จังหวะเป็นเงินเป็นทองครับไม่อยากจะรบกวน นะเมื่อกี้ตอนนี้ว่างแล้วขอทักทายนะครับ ขอเบอร์หนึ่งนะครับให้กับนายกมานะชนะสิทธิ์นะครับจะได้ไล่รอยต่อเลยนะครับ วันที่1 กุมภาพันธ์ครับกาเบอร์หนึ่งนะครับนายกคนใหม่นะครับ3 สสสีส้มรออยู่แล้วนะครับ
คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
3สสถ้าได้ทำงาน กับนายกอบจสีส้มก็ไล่รอยต่อเลยนะครับ
เม้นต์มาเยอะๆได้เลยค่ะ
งบประมาณก็จัดการได้ติดขัดที่ข้อกฎหมาย3 สสก็เข้าไปประสาน นะครับ นี่นะครับโมเดลของพวกเรานะครับ ได้เวลากาเบอร์หนึ่งนะครับนายกอบจคนใหม่นะครับจากพรรคประชาชนนะครับ ขอเราปักธงส้มที่อบจนะครับ นะ งานท้องถิ่นนะครับนะฮะ นายกอบจนะครับ
โอ้
ก็ลุยได้นะครับ
คนดูเยอะมากครั้งแรกขนาดนี้ขอบคุณ
ถ้าติดที่ข้อกฎหมายนะครับก็ให้3 สสไปประสานต่อนะครับยังไงฝากด้วยนะครับ1 กุมภาพันธ์เบอร์หนึ่งนะครับเลือกนายกจากพรรคประชาชนปักธงส้มที่อบจนะครับ1 กุมภาพันธ์นะครับกาเบอร์หนึ่งนายกมานะนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีนะครับผมวิโรจน์นะครับ
ขอบคุณสำหรับหัวใจที่เยอะขนาดนี้นะคะ
ขอคะแนนให้กับพวกเราด้วยนะครับ 1 กุมภาพันธ์ขอโอกาสเราบริหารอบจกับนายกคนใหม่นะครับมานะชนะสิทธิ์นะครับ สวัสดีนะครับเห็นหน้าเห็นตาแล้วนะครับ
ตอนนี้ขออนุญาตเดินตามหลังนะคะ
เห็นหน้าเห็นตากันแน่นอนนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับนะครับไม่บอกว่าลาก่อนเพราะเดี๋ยวจะมาใหม่นะครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินตลาดปั๊บปุ๊ยเสร็จแล้วนะคะ เราจะไปที่ไหนกันต่อเรามาลุ้นกันค่ะ
ไปป้านา
เราจะไปตลาดป้านากันนะคะ อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยแหละค่ะ ไม่ไกลกันมาก อยู่แหลมสิงห์เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ แล้วเราไปเจอกันที่ตลาดป้านาอีกรอบนึงค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ